ก็หลังเกมครับ เดี๋ยวตามไปดูหลังเกมกันคู่นี้ น่าจะไม่พลาดอะไรแล้วครับมุมแดงครับ
ราคารอเราแล้ว โอเคแล้ว ราคารอเรา แต่ว่าเราไปชิงชิงจังหวะเขาไง
ก็ขอความกรุณาเหมือนเดิมนะครับพี่พี่น้องๆทุกท่านครับเรื่องของหน้ากากอนามัยแต่ตอนยังไม่ถ่ายไม่เป็นไรครับ ก็ตอนช่วงถ่ายทอดสดขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะเราก็โดนเขาเพ่งเล็งอยู่นะครับที่จะใส่หน้ากากอนามัยเดี๋ยวเราก็จะเดือดร้อนกันอีกนะฮะขอบพระคุณมากๆครับช่วยๆกันครับช่วยๆกันครับ ขอบคุณครับ
ก็ยอดพรัญชัยครับชนะคะแนนราชเดช พี เอ็น มวยไทย ก็ไล่มาดีนะไล่จนราคามาตื้นๆเลยราคาตื้นๆแล้ว มีช่วงหนึ่งดันไปถึงประมาณ ช่วงกำลังดีนะอยู่ประมาณสาม สามต่อสามรองประมาณนี้สามรองสี่ต่อสามรองช่วงนี้กำลังดีครับ
เดี๋ยวเราขอเพิ่มเพิ่มกระดูกอีกหน่อยนะ
เป็นไงบ้างครับราชเดชไฟนี้
ต่อยไหม
ไฟนี้อืดไปหน่อย
อืดไปหน่อยเนาะคู่ต่อสู้เป็นไง
ก็เก่ง
อืม ฝากแฟนๆติดตามหน่อยเร็ว
ครับขอโทษแฟนมวยทำให้ผิดหวังครับไฟหน้าครับผม
ก็ราชเดชนะไล่ราคามาตื้นได้ก็แจ่มเลยนะครับ ผู้ชนะของวันนี้ครับเจ้า ยอดพรัญชัยครับ บักโจโคราชครับแล้วก็ทีมงานในตามมาเตรียมกันเต็มเลยครับ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างไฟนี้
ดีใจภูมิใจ
อัดฉีดเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทเนาะมีหนักใจช่วงไหนบ้างไหมตอนคู่ต่อสู้ไล่มาราคาตื้นๆนี่เราคิดยังไงอยู่ตอนนั้น
ก็คุมดีๆครับคุมรอสวนเน้นเน้นๆครับ
เน้นๆเพราะว่าเราก็นำอยู่ตลอดแหละอ่ะเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ครับก็ถือว่าเด็กหยุดนานนะเด็กหยุดนานช่วงโควิดอ่ะหลายเดือนอ่ะ
ครับผม
สี่เดือนกว่ากับห้าเดือนอ่ะทำให้เกมการชกเขาอืดๆนิดนึงแล้วก็ยอมรับว่า คือวันนี้ ทำหน้าที่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอ่ะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้ได้เพราะว่าเด็กหยุดนานและอีกอย่างนะวันนี้เขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่ด้วย เอ่อก็ทำให้เราชกลำบากนี่เขามวยซ้ายอ่ะ ธรรมดามวยซ้ายมันจะชกลำบากครับ
โอเคครับ
ก็เพิ่งกลับมาชนะ
ยอดฝากแฟนติดตามหน่อยเร็ว
ก็ฝากทุกคนช่วยติดตามค่ายปันใจด้วยนะครับด้วยนะครับเอ่อจะทำผลงานให้ดีเรื่อยๆครับ